ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาเปิดดวงสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนาะ เมถุนประจำเดือนพฤษภาคมเราจะดูด้วยไพ่ป๊อกนะคะ10ใบ โอเค เราได้มา ทั้งหมด10ใบ ทีนี้4เนาะ เขาบอกว่าเราได้ไพ่4ข้าวหลามกับ6ข้าวหลามเนาะเขาบอกว่าช่วงนี้นะเงินหรืออะไรที่เราขอความช่วยเหลือไว้แล้วเราจะได้ ในเดือนพฤษภาคมเงินอะไรที่เราขอ ที่นู่นที่นี่หรือว่าขอกู้จากแบงก์เราจะได้เดือนพฤษภา <coughs> นะไปส่งเอกสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเงินการทองไปกู้ก็ผ่าน นะแล้วก็กิจการค้าขายพวกความสวยความอาเครื่องสำอางน้ำหอมเสื้อผ้าพร ของผู้หญิงนะคะจะดีมากนะเพราะว่า ก็เกี่ยวกับความสวยความงาม นะ ทีนี้ อันเนี้ยมันเป็นคนแก่เข้ามาสำหรับสาวโสด ไม่ได้ผู้ชายที่สูงอายุเป็นคนผิวดำเนี่ย มันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่ไม่สบายเจ็บป่วย ในเดือนพฤษภาคมด้วยอาจจะต้อง ใช้เงินไปกับการ ดูแลสุขภาพ <coughs> ต่างๆของญาติผู้ใหญ่ฝ่ายชาย นะคะก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพไปดีเพราะว่า สุขภาพจะไม่ดีแล้วเรื่องเงินเรื่องทองก็ระมัดระวัง นะเป็นช่วงที่เราไม่ควรจะลงทุนมากเพราะว่ามีความเสี่ยงด้วยแล้วมันมีคนต่างชาติเข้ามา เป็นคนผิวคล้ำ5ดอกจิกกับ3ดอกจิก3ข้าวหลามเขาบอกว่าเรื่อง การงานก็ตาม มันก็มีปัญหาที่ช่วงเนี้ย งานมันอาจจะหยุดไปแล้วมีงานมาให้เราทำเยอะแล้วก็ต้องเดินทางออกต่างจังหวัดในเรื่องของงานด้วย นะคะแต่นี้งานต้องอะไรเลข5ก็ต้องใช้คำพูดการศึกษาความรู้การศึกษาหาความรู้ วิชาเพิ่มเติมต่างๆในช่วงเนี้ยการเรียนก็ดีก็ควรจะทำทบทวนนะ5โพธิ์ดำกับ3ดอกจิกเนาะ5โพธิ์ดำกับ3ดอกจิกเขาบอกว่านะมันก็เหมือนกับ มันไม่ค่อยดีนะที่อดีตที่ผ่านมาเพราะว่าการเงินการทองมัน มี เขาเรียกว่าได้มาก็ใช้จ่ายมากพอสมควรนะค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็เหมือนมีภาระรับผิดชอบกับครอบครัวค่อนข้างมากด้วยเพราะนั้นทำอะไรก็ตามก็อย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะตอนนี้ตั้งสติ <coughs> ค่อยๆคิดให้รอบคอบ ในเรื่องการงานด้วยถึงจะดี มาดู4โพธิ์ดำกับ8ดอกจิก ก็ เงินทองได้มาเรื่อยๆมีมา ใช้จ่ายออกไปนะคะแต่ก็ไม่ถึงกับขาดเดี๋ยวจะมีเงินเข้ามาอีกจากการค้าขายก็ดีจากการศึกษาก็ดีจาก เพื่อนร่วมงานก็ดีหรือว่าจากการ ช่วยเหลือจากสถานสงเคราะห์ต่างๆก็ดีจะมีเข้ามาแต่มันจะเด่นเรื่องความรักนี้ไม่เด่นนะคะในไพ่เขาบอกว่าเด่นเรื่องงานการที่เราอบรมศึกษาหาความรู้เรื่องงานเรื่องการ ได้โอกาสได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆด้วยโอเคค่ะ ก็ ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนนะคะนีน่า English School Entrance 4.0 นะคะขอบพระคุณค่ะ